บทที่สิบสองถึงบทที่สิบสี่ บทที่สิบสอง อทิตยปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา คยายังวิหรติคยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตตะโข ภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกิญจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุภิกขเว อทิตังรูปาอทิตาจักขุ วิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาพุสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินา อทิตังชาติยาชรามัญญะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิปยาเสหิตติตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปสติเวทิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตัง ชาติยาชรามัญญาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปยาเสหิตันติ วทามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานาวิญญาณังอทิตังคานาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยาอุปสติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตัง อทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามัญญาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปยาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตารัสสาอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปสติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยา ชรามรณนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ ปยาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอทิโตโผฏฐัพพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปสติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปยาเสหิอทิตันติวทามิมโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตธัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปสติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปยาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินติรูเปสุปินิพพินติจักขุวิญญาเนปินิพพินติจักขุสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิตังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปสติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินติโสตัสมิงปินิพพินติสัทเทสุปินิพพินติโสตวิญญาเนปินิพพินติโสตสัมผัสเสปินิพพินติยัมปิตังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปสติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ คานาสมิงปินิพินติคันเทสุปินิพินติคานาวิญญาณปินิพินติคานาสัมปัสเสปินิพินติ ยัมปิทังคานาสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ ชิวหายปินิพินติรัสเสสุปินิพินติชิวหาวิญญาณปินิพินติชิวหาสัมปัสเสปินิพินติ ยัมปิทังชิวหาสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ กายสมิงปินิพินติปะทะเพสุปินิพินติกายวิญญาณปินิพินติกายสัมปัสเสปินิพินติยัมปิทังกายสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติมนัสมิงปิ วินติอัตธัมเมสุปินิพินติมโนวิญญาณปินิพินติมโนสัมปัสเสปินิพินติยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินตินิพินทางวิรัสติวิราคาวิมุสติวิมุตตสมิวิมุตตมิติยานังโหติ ขีนาชาติวุสิตังกัมมจาริยังกตังกรณียังนาปรังอิตยายาติ ทานาติตินะโมวจะภวะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังมินันทยุมัสมิงปะ จัปปนังเวยกานาสมิงปัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลกนสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติสุปตเนมิคทเยตตะโกภควาปัญจวัคคียภิกขุมันเตเสภุบังภเวอัตตอนัตตารูปัญจาหิทังภคเวอัตตาอภิวิสานะหิทังรูปังอภรยสังวัตยระเปทัจจรูเปวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาโหสิติยสมาจโกภิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอารายะ สังวัตตินะจลปฏิรูเปวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเวทนาสหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสานะหิทังเวทนาภรยสังวัตยระเปทัจจเวทนายะ เอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาโหสิติสมาจโกภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภรยสังวัตตินะจลปฏิเวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาโหสิติสัญญานัตตาสัญญาสหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสานิทังสัญญาภรยสังวัตยระเพทัจจสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาโหสิติยสมาจโกภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาภรยสังวัตตินะจลปฏิ สัญญายะเอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจาหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนหิทังสังขาราปรยสังวัตติยุระเปทัจจะสังขาริสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาเหสุนติยสมาจโกภิกขเวสังขารานัตตาสังตัสมาสังขาราปรยสังวัตตินะจลปฏิสังขาเรสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังสหิทังภิกขเวอัตตาภิวสะนะอิทังวิญญาณังอปรยสังวัตยระเพทัจจวิญญาเนวเมวิญญาณังโหตุเอวเมวิญญาณังมาโหสิติสมาจโกภิกขเววิญญาณังอนัตตาสมาจ ตัสมาวิญญาณังอภรายะสังวัตตินะจรปติวิญญาเนเมวิญญาณังโหตุโยเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิมัญญถาภิกขเวรูปังนิจังวา อนิจจังวาติอนิจจังพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนิจังสัมมนุปัสสิโตเหตังมะมาเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมันยถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนิจังสัมมนุปัสสิโตเหตังมะมะ เอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมันยถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนิจังสัมมนุปัสสิโตเหตัง มะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมันยถา ภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาตินิจจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนิจังสัมมนุปัสสิโตเหตังมะมะเอโสหมัสมิเอโส เมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิมันยถาภิกขเววิญญาณังนิจังวา อนิจจัง วาติอนิจจังพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนิจังสัมมนุปัสสิโตเหตังมะมะ เอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังสมาหิตะ ติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคาตาจุปันนาสตาวะปิหิทาวะโอราริกาวะสุมาวะหินาวะปณิตังวะยันทุเรสันติเกวะสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังกัมมปัญญายะตตพัง ยากาจิ
มีแป้งมันปูปั่นไหมคะ
มีค่ะ ยากาจิเวทนาอติตานาคตตุปันนาอชตาวะปหิทาวะอุลาริกาวะสุมาวะหินาวะปณิตาวะยาทุเรสันติเกวะสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตัง กัมมปัญญายะตตพังยากาจิสัญญาติตานาคตตุสันนาชตวาปหิทาวะอุลาริกาวะสุมาวะหินาวะปณิตาวะยาทุเรสันติเกวะสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังกัมมปัญญายะตตพัง เยเกจิสังขาราติตานาคตปัจจุบันนาสตวะปิดาวาราริกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขารา เนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะตตพังทางกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุบันนาสตวะปิดาวาราริกาวาสุมาวาหีนาวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอายุสาวโกรูปัสมิงปินิพินติ เวทนายปินิพินติสัญญายปินิพินติสังขาเรสุปินิพินติวิญญาณสมิงปินิพินตินิพินทังวิรัสติวิราคา มุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิจิญาณังโหติขีนาชาติยัง วุสตังพรหมจริยังกตังวรณียังนาปารังอิตยายาติปชานาติติทวโวจะภควาปัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจะปนเวยนะสมิงธัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายะอาสเวหิจิตดานิวิมุจจิงสูติ บทที่สิบสี่มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหวันเน หาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะระหันเตหิทัสสะหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหนติภวันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจาตโขจตุนังสุทาวาสกายกานิงเทวานังเอกาหะหะหะโหสิยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจายันนุนะมยัมปิยาเยนะภควาเทนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสนยติอัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภรวาปุริโสสมิชทังวาพาหังสาเลยะตัสสะยุทังวาพาหังสมิชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตหุงสุเอกมันตังตะโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปะราสิจสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกมังคาถังอภาสิตตะโข ภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวเนตานิทาเหตวะอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิเจตวาปริขังเจตวา สีลังเชตวาปริขังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันตุสุทธาวิมาลาจักขุมะตาสุขันตาสุสูนาภาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตหมิสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเยสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสมิปติตาโหตุ โหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอัตติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตนังเกตปรมาเย วะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตโหเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกมนุสสามิยัตถะภุมาตทัสสิตาเยสิตาหิริคัปปรังปะหิตตาสมัยตาปุถุสีหาวะตลีนาโลมะหังสะวิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุตาวิปัสสนะมะนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสเตสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปิสัมปาตุระหุญญาณังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตะมัคคะขุงอสหัสสังอะทะสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัคคะขุงอเปเก ยันตะมัคคะขุงทิสาสัพพาสุราอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวะคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสตาสาวเก อาสเนระเตเทวกายาภิกันตเตวิชานะตะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปปะโสสตะสหัสสาวะยักขามุมากาปิลวัฏวาอิทิมโตชุติมันโตวันอนุโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตานักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันอนุโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง หาตาคิลาติสหัสสะยะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันอนุโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสหสสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันอนุโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงผู้นางสมิติวนังเวสสัมตาปัจจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังคุมพิโลราชาหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยะขานังปะยิอุปาสติคุมพาคุมพิโรราชาหิโกโสปะคะสมิติวนังปุริมันจะ ดิสังราชาตตาราโถปสสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโหอินทนามามหันทลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมตมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังทักขินังจาติสังราชาวิลุโหตัปสสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโหอินทนามามหันทลา ทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโข ปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามานาหันมาลัยทิมโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงคุณังสมิติงวนังอุตารังจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหามาลา ทิมันโตชุติมันโตวนาโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุง คุณังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังปัตตโรเตมหาราชาสมันตาจติโลทิสาทธารมานาอถังสุวะเนกาปิลวัสเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจนิสกาสะทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโจสหจัทโนกามเสโทจะวินุคันทุนิคันทุจะพะ นาโทโอมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทัพโพคโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมหลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโนธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหปัญชกาคัมภรัสสตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภคสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิปาติชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันต ตานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิโปวหะยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังทิตาวชิรหัตเทนะสมุตังอสุราสิตา พาตะโรวาสวัสเสเตอิทิมโตรสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิตจะปหาดาโทนมุจจีสหตันสปัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาตันนาหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสัมมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตชะสภากายาเพนานะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุง คูนางสมิติงวนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทุสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาพระสุนังวาสโวเสโทโสปะคะปุรินทโทสเสเตทัสภากายาสเพนานัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลัชมัคคิสิการิวะ อาริธกาจะโยชาจะอุมาปุพพนิคาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยาริจาอาคูอาคูวาสวนะวะเนสิโนทัสเสเตสัสสากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัจจิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมนามนุสสามนุสิกามาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเต ทัสสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโตสัจจิโน โมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาบารุหาวรุณาอาคูเวทะนาสสหโอทาตะไคหะปะโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนหายยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโจทัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาทิสตายามากทกา จะยาสสิโนสัมพิตกาลามัสสทาโชตินามาจะอาสวานิมาติโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อเตเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวนิโนนามันวายเยนะอากันจุงเยจันเยสะทิสาสทะปะอุทธชาติมัคขีลังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคะตะรังนาคังตนวะตะสุตาติตังธัมมาปรมโตจะปุตตาติมโตสหะนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสัมมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติปอนตาโนอชุติมันโตสมากายโยยสสิโสทัสเสทะราอาคูปเจกาวะสวัตติโนเตสังจะ มัชฌะโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต อินเทเทเวสพรหมเกมาระเสนาภิกามิปัสสะหันกะถะ กันหัสสะนันทิยังเอถะคันตะปันทะทะอาเคนะพันธะมาถุโว สมันตาปริวาเรทะมาโวโมจิทะโกจินังเอติตตะมหาเสโนปัญหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหันจะ สลังกตวานะเประวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโกปัจจุทาวติสังพุทโธอสังยังวะเสตัญจะสัพพังพิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตนาลเสนาภิกันตาเตวิชนาถะภิกขโวเตจะอาตปมะการุงสุตวะพุทธศาสาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนโสเนสังโลมัมปิอินทโยสัพเพวิชิตสังรามาปยปีตายสัสสิโนโมทันติหะภูเทหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ คลิปถัดไปบทที่สิบห้าถึงบทที่ยี่สิบ